สวัสดีจ้า วันนี้ป้าเภาจะพามาดูเรื่องกล้วยๆกันนะคะ ร้านกล้วยทอดเจ้าอร่อยค่ะ ของขบเคี้ยวกินเพลินๆนะคะ กล้วยลูกใหญ่พอหั่นมาแล้วชิ้นใหญ่มากๆเลยนะคะ ร้านนี้จะมีกอยทอดด้วยนะคะ ซึ่งหากินยากค่ะ อันนี้เผือกทอดนะคะ จะหั่นเป็นชิ้นยาวๆเหมือนเฟรนช์ฟรายกรอบอร่อย ตามมาด้วยมันทอด ซึ่งป้าเภาชอบมาก <laughs> ชอบกินค่ะ จะมีกล้วยตากทอดด้วยนะคะ แล้วก็ตามมาด้วยกล้วยทอดค่ะ จะมี4อย่างนะคะ แต่อร่อยทุกอย่างค่ะ ป้าเภาจะชอบกินกากกล้วยทอดนะคะ เคี้ยวเพลินๆค่ะ กรอบอร่อยดี ที่เห็นเขียวๆนั่นใบเตยนะคะ
กอยกับอะไรอะเมื่อกี้
เพิ่มความหอมให้กล้วยทอดของเราค่ะ
กอยกับอะไร รู้แต่ว่ากอยอย่างเดียวแม่ก็นึกว่านุ่มมอน เอาเป็นกอยก็อะไรแฟนเอากอยก็อะไร เดี๋ยวค่อยถาม
ลูกค้าเข้ามาเรื่อยๆนะคะ พ่อค้าของเรายังตักไม่ได้หยุดมือเลยค่ะ
เอาอะไรคะเอาสั่งอะไรใช่ไหมคะ
วันนี้อากาศครึ้มนะคะ ไม่ค่อยมีแดด เลยไม่ค่อยเห็นสีกล้วยทอดเท่าไหร่นะคะ จริงๆจะสีเหลืองแดงน่ากินมากๆเลยล่ะค่ะ ใครผ่านไปผ่านมานะคะ มาอุดหนุนกันได้ที่หน้าโรงเรียนอนุบาลบ่อพลอยค่ะ เปิดขายทุกวันนะคะ ลองแวะมาชิมร้านกล้วยทอดอร่อยๆกันได้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ป้าเภาทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ